รู้ไหมว่า IKEA เข้ามาในไทยได้เป็นส่วนหนึ่งของการดิวซื้อ Gripen ครั้งก่อน กองทัพอากาศไทยตัดสินใจครั้งสำคัญเลือกซื้อเครื่องบินขับไล่ Gripen E F รุ่นใหม่ล่าสุดจากสวีเดนแทน F สิบหก ที่เก่าที่ใช้งานมานานเกือบ สี่สิบ ปีกำลังจะปลดประจำการดีลนี้ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธ แต่เป็นเพราะนโยบาย Offset หรือการชดเชยที่สวีเดนเสนอให้ไทย โดยมีการลงทุนและถ่ายทอดเทคโนโลยีกลับมา ไทยใช้เงินซื้อเครื่องบินไป หกหมื่น ล้าน แต่คาดว่าจะได้ผลตอบแทนทางเศรษฐกิจกลับมาสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการซื้อ คิดเป็นเงินประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท ซึ่งจะช่วยสร้างงานและสร้างรายได้ให้กับประเทศ นี่คือครั้งแรกที่ไทยใช้กลยุทธ์นี้ในการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์อย่างเป็นทางการ ซึ่งหลายประเทศใช้มานานแล้วอย่างมาเล อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ และหวังว่าจะเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับการดิวทางทหารในอนาคต และรู้ไหมว่า IKEA เข้ามาในไทยได้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการดิว Gripen ครั้งก่อนอย่างไม่เป็นทางการ และนี่คือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าการดิวซื้ออาวุธสามารถนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของประเทศชาติได้อย่างมหาศาล
โตคูฟิล์ม ผู้นำฟิล์มเซรามิกรถยนต์และอาคาร